เครื่องกรองน้ำ Giffarine Extra Nano ชีวิต smart ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย Smart Design ดีไซน์สวยหรู สวยงามกระทัดรัด น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก เข้าได้กับทุกพื้นที่ใช้สอยของบ้านคุณ Smart Function ล้ำสมัยด้วยระบบกดน้ำแบบทัชสกรีน ฟังก์ชันกดน้ำดื่มได้ตามความต้องการ ฟังก์ชันกดน้ำดื่มแบบต่อเนื่อง ฟังก์ชันกดน้ำดื่มแบบแก้วต่อแก้ว ฟังก์ชันล็อกหน้าจอทัชสกรีนเมื่อไม่ต้องการใช้งาน Smart Filter ด้วยสารกรองประสิทธิภาพสูง ระบบนาโน จากประเทศเกาหลี มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย และสะดวกสบายด้วยไส้กรองระบบ Quick Change ถอดเปลี่ยนแสนง่าย ทำได้ด้วยตัวคุณเอง เครื่องกรองน้ำ Giffarine Extra Nano ชีวิต smart เพื่อคนทันสมัยเช่นคุณ